คุณก็เป็นคนหนึ่งที่คิดว่า ถ้าอยากให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง จะต้องงดข้าวสวยเด็ดขาดใช่ไหมครับ หรือแม้แต่คนรอบข้างของคุณ มีญาติพี่น้องที่พยายามคุมเบาหวานด้วยการกินแต่กับข้าว ไม่ยอมแตะข้าวเลยทั้งสามมื้อ ทำตัวราวกับนักบวชผู้ถือศีลอดหรือเปล่า วันนี้ผมจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเรา เรื่องนี้เกือบจะพรากชีวิตคนคนหนึ่งไปเพราะความเชื่อที่เรายึดถือกันมานาน คุณป้าสมศรีวัย หกสิบสอง ปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจพบว่าเป็นเบาหวานมาได้ประมาณ ห้า ปีแล้ว แกก็เหมือนกับหลายๆ คนที่รู้สึกกังวล และเครียดมากเมื่อรู้ว่าระดับน้ำตาลในเลือดเกินมาตรฐาน แกได้ยินมาจากหลายทางว่า ข้าวสวย คือศัตรูหมายเลขหนึ่งของน้ำตาลในเลือด มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง เป็นของต้องห้ามที่แตะไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้น คุณป้าสมศรีจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เริ่มปฏิบัติการ เลิกข้าว อย่างเคร่งครัด มื้อเช้าไม่กิน มื้อเที่ยงไม่กิน มื้อเย็นก็ไม่กิน ไม่แตะข้าวสวยแม้แต่เม็ดเดียว อย่างมากก็กินแค่ผักกับเนื้อสัตว์ ช่วงแรกแกก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ดูเหมือนจะดี น้ำหนักตัวลดลงไปบ้าง แต่ผ่านไปไม่กี่เดือน คนในครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นว่าแกมักจะดูไม่มีเรี่ยวแรง สีหน้าไม่ค่อยสู้ดี จนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่คุณป้าสมศรีกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนั่งเล่น จู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืด ตาลาย เหงื่อกาไหลท่วมตัว จากนั้นภาพก็ตัดดับวูบหมดสติไปเลย คนในบ้านตกใจมาก รีบเรียกรถพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลทันที พอตรวจร่างกายแล้วแทบช็อก ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณป้าสมศรีต่ำจนถึงจุดอันตราย ด็อกเตอร์ธนวัฒน์เจริญ วินิจฉัยว่ามีอาการโคม่าจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำอย่างรุนแรง และที่อันตรายยิ่งกว่านั้น คือมีภาวะแทรกซ้อนที่เรียกว่า ภาวะเลือดเป็นกรดเคโตอะซิโดซิส ร่วมด้วยด็อกเตอร์ธนวัฒน์เจริญถึงกับดูยัดยักที่หน้าห้องฉุกเฉินว่าทำแบบนี้มันมั่วซั่วเกินไปแล้ว ใครบอกว่าคนเป็นเบาหวานห้ามกินข้าว คุณหมออธิบายด้วยสีหน้าจริงจังว่า อาหารหลักคือแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของร่างกาย โดยเฉพาะสมองของเรา มันเป็นอวัยวะที่เลือกกินมาก แทบจะรับแค่กลูโคสเป็นเชื้อเพลิงเท่านั้น หากเราไม่กินข้าวเลย ร่างกายเพื่อจะเอาชีวิตรอด จึงต้องไปสลายไขมัน และโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานแทน กระบวนการนี้จะสร้างของเสียจำนวนมากที่เรียกว่าคีโตนเคโตน เมื่อสะสมมากๆ เข้าก็จะทำให้เลือดเป็นพิษ รุนแรงถึงขั้นหมดสติหรือเสียชีวิตได้ คุณป้าสมศรีต้องนอนรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู อยู่หลายวันกว่าจะกู้ชีวิตกลับมาได้ บทเรียนครั้งนี้มันเจ็บปวดและลึกซึ้งมาก มันบีบให้พวกเราทุกคนต้องกลับมาคิดทบทวนใหม่ว่า ข้าวสวย คือศัตรูตัวฉกาจของน้ำตาลในเลือดจริงหรือ และถ้าเรามัวแต่กลัวข้าว แล้วใครกันแน่คือ นักฆ่าน้ำตาล ตัวจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และร้ายกาจยิ่งกว่าข้าวสวย ในคลิปนี้ช่อง เคล็ดลับอายุยืน จะพาคุณไปเปิดเผยความจริงทีละชั้น ให้คุณเข้าใจความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างน้ำตาลในเลือด และอาหารอย่างทะลุปรุโปร่ง ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเอง โปรดกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากคุณรู้สึกอินไปกับเรื่องราวนี้ พิมพ์เลขหนึ่งในช่องคอมเมนต์ หรือถ้าคุณกำลังประสบปัญหาโรคภัยไข้เจ็บคล้ายๆกัน ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้ ผมจะพยายามมาตอบคำถามของคุณให้ดีที่สุดครับ เอาล่ะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย เรื่องราวของคุณป้าสมศรีได้ลั่นระฆัง เตือนสติพวกเราแล้ว ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง ข้าวสวยที่ทำให้เรารักพี่เสียดายน้องนี้กันดีกว่า ก่อนอื่นผมต้องยอมรับครับว่าที่ทุกคนกลัวข้าวสวยนั้นไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลซะทีเดียว หากดูจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ข้าวสวยที่เรากินกันปกติมีค่าดัชนีน้ำตาล Glycemic Index หรือ จี ไอ ที่เราเรียกว่าค่า จี ไอ นั้นสูงจริงๆ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ตัวเลขนี้หมายความว่ายังไง ค่า จี ไอ ที่เกิน เจ็ดสิบ ถือว่าเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูง หมายความว่าเมื่อคุณกินข้าวสวยหนึ่งถ้วย แป้งในข้าวจะถูกร่างกายย่อยเป็นกลูโคสอย่างรวดเร็ว ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนนั่งรถไฟเหา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นภาระหนักสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน แต่ทุกเรื่องย่อมมีคำว่า แต่ครับ และคำว่าแต่ นี้สำคัญมาก คุณไม่สามารถตัดสินประหารชีวิตข้าวสวยเพียงเพราะมันทำให้น้ำตาลขึ้นเร็ว แล้วไล่มันลงจากโต๊ะอาหารอย่างถาวร เหมือนที่คุณหมอเตือนครอบครัวของคุณป้าสมศรีครับ กลูโคสที่ได้จากการย่อยคาร์โบไฮเดรตในข้าว คือแหล่งพลังงานหลักที่สะอาด และมีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับร่างกาย โดยเฉพาะสมองอันล้ำค่าของเรา สมองเปรียบเสมือนรถสปอร์ตหรูที่เติมแต่น้ำมันเกรดพรีเมียม และน้ำมันนั้นก็คือกลูโคส ถ้าคุณไม่เติมน้ำมันให้ มันก็จะประท้วงหยุดงานทันที งานวิจัยทางการแพทย์พบว่า หากคนเรางดแป้งหรืออาหารหลักอย่างสิ้นเชิงเป็นเวลานาน ร่างกายในภาวะขาดพลังงานอย่างหนักจะเปิด โหมดฉุกเฉิน มันจะเริ่มสลายไขมันและโปรตีนจากกล้ามเนื้ออันมีค่าของเรามาสร้างพลังงาน กระบวนการนี้ฟังดูเหมือนจะช่วยลดความอ้วนได้ แต่มันจะสร้างผลพลอยได้ที่อันตรายมากที่เรียกว่าคีโตน ร่างกายสามารถกำจัดคีโตนปริมาณน้อยๆได้ แต่ถ้าผลิตออกมาเยอะๆ ติดต่อกันนานๆ จะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดอย่างที่เราพูดถึงไป ซึ่งไม่เพียงทำให้เวียนหัว คลื่นไส้ หายใจลำบาก แต่ยังสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง และอาจถาวรต่อตับและไตของเราได้ ดังนั้น คุณเห็นไหมครับว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่กินหรือไม่กินข้าว แต่อยู่ที่จะกินข้าวอย่างไรให้ฉลาด ต่างหาก ถ้าคุณมองมันเป็นศัตรู มันก็จะทำร้ายคุณ แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกับมัน มันก็จะรับใช้คุณเป็นอย่างดี ตรงนี้ด็อกเตอร์ธนวัฒน์ เจริญ ขอแนะนำ สาม วิธีการกินข้าวอย่างชาญฉลาดที่ง่ายและได้ผลที่สุดครับ วิธีที่ หนึ่ง และสำคัญที่สุด คุมปริมาณคือหัวใจสำคัญ ไม่ว่าของจะดีแค่ไหน ถ้ากินเยอะเกินไปก็เกิดปัญหาครับสำหรับผู้ที่กังวลเรื่องน้ำตาลในเลือด ผมแนะนำให้คุมปริมาณข้าวต่อมื้อให้อยู่ที่ขนาดเท่า หนึ่ง กำปั้นของคุณเอง ใช้กำปั้นของคุณวัดเลยครับ ปริมาณนี้เพียงพอที่จะให้พลังงานที่จำเป็น แต่ไม่สร้างภาระให้ตับอ่อนมากเกินไป จำไว้นะครับ กินข้าวแค่พออิ่ม เจ็ดถึงแปด ส่วนสุขภาพดีอายุยืน วิธีที่ สอง ผสมธัญพืช ลดค่า จี ไอ อย่างที่เราบอก ข้าวขาวมีค่า จี ไอ แปดสิบสาม ซึ่งสูง แต่ญาติของมันอย่างข้าวกล้อง มีค่า จี ไอ แค่ประมาณ ห้าสิบห้า ซึ่งถือเป็นอาหารดัชนีน้ำตาลปานกลาง ต่ำ เพราะมันยังมีรำข้าวและจมูกข้าวที่อุดมด้วยใยอาหาร ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้มาก ดังนั้นวิธีที่ฉลาดที่สุด คืออย่ากินแต่ข้าวขาวล้วนๆ เวลาหุงข้าว ให้เปลี่ยนข้าวขาวครึ่งหนึ่ง เป็นข้าวกล้อง หรือผสมควีนัว ข้าวโอ๊ต ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวสีนี้ลงไป ข้าวผสมแบบนี้รสสัมผัสดีกว่า สารอาหารครบถ้วนกว่า และที่สำคัญทำให้น้ำตาลขึ้นช้ากว่ามาก ระดับน้ำตาลก็จะนิ่งขึ้นเองครับ วิธีที่ สาม เปลี่ยนวิธีการปรุง ข้อนี้หลายคนมองข้าม คุณรู้ไหมครับ ข้าวสารเหมือนกัน ถ้านำมาหุงเป็นข้าวสวย กับนำมาต้มเป็นข้าวต้มเละๆ ผลต่อระดับน้ำตาลต่างกันราวฟ้ากับเหว ยิ่งต้มข้าวนาน ยิ่งเละ ระดับการเจลาตินิเซชัน การเกิดเจลของแป้ง ยิ่งสูง เข้าใจง่ายๆ คือแป้งถูกย่อยจนละเอียด ยิ่งดูดซึมเข้าร่างกายง่าย ดังนั้น โจ๊กที่ต้มจนเละขาวโพลนทำให้น้ำตาลพุ่งเร็วกว่าข้าวสวยแห้งๆมาก เพราะฉะนั้น เวลาหุงข้าว แนะนำให้ใส่น้ำน้อยลงหน่อย ให้ข้าวออกมาเป็นเม็ดร่วนๆเคี้ยวหนึบๆหน่อย การดูดซึมน้ำตาลก็จะช้าลงครับ เห็นไหมครับ แค่รู้เคล็ดลับ สาม ข้อนี้ข้าวสวยก็ไม่ใช่ปีศาจร้ายหรืออุทกภัยที่น่ากลัวอะไร มันยังคงเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดบนโต๊ะอาหารของเราได้ เมื่อเข้าใจวิธีอิ่มอร่อยกับข้าวแล้ว ทีนี้เราต้องมากระชากหน้ากาก นักฆ่าที่แท้จริงที่แฝงตัวอยู่ในชีวิตประจำวัน พวกมันมักปลอมตัวมาในคราบอาหารธรรมชาติเพื่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วมีพลังทำลายล้างต่อน้ำตาลในเลือดของคุณ รุนแรงและเงียบเชียบยิ่งกว่าข้าวสวยเสียอีก ต่อไปนี้ ดรธนวัฒน์ทัน เจริญจะขอเช็คชื่อ ห้า อาหารที่ต้องระวัง แต่ละตัวมี skill ขั้นเทพ สมฉายา นักฆ่าน้ำตาลแฝง โปรดระวังให้ดีครับ นักฆ่าอันดับ หนึ่ง น้ำผึ้ง หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แต่ค่า จี ไอ ของมันสูงถึง เจ็ดสิบสาม หลายคนเถียงว่าน้ำผึ้งมาจากธรรมชาติ ไม่ใช่น้ำตาลทรายแปรรูป น่าจะดีกว่าสิ ผิดครับ ผิดมหันต์ส่วนประกอบหลักของน้ำผึ้งคือกลูโคสและฟรุกโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หมายความว่ามันแทบไม่ต้องย่อยเลย ร่างกายดูดซึมได้ทันที คุณกินน้ำผึ้งหนึ่งช้อน ระดับน้ำตาลพุ่งเร็วกว่ากินน้ำตาลทรายเสียอีก ดังนั้นอย่าให้คำว่า ธรรมชาติ มาหลอกตาสำหรับคนที่ต้องคุมน้ำตาล น้ำผึ้งคือสิ่งที่ควรอยู่ให้ห่างครับ นักฆ่าอันดับ สอง ลูกพลับ ผลไม้แสนอร่อยช่วงฤดูหนาว ค่า จี ไอ ประมาณ เจ็ดสิบห้า ลูกพลับมีวิตามิน และแร่ธาตุจริงครับ แต่ปริมาณน้ำตาลก็น่าตกใจ โดยเฉพาะลูกพลับนิ่มๆ ที่สุกงอมหวานเจี๊ยบ น้ำตาลข้างในเกือบทั้งหมดเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวและคู่ที่ดูดซึมง่าย ถ้าคุณกินรวดเดียวทั้งลูก ผลกระทบต่อน้ำตาลไม่ต่างจากกินข้าวสวยหนึ่งชามเลย กินชิมรสสักชิ้นสองชิ้นได้ แต่ห้ามกินแทนผลไม้ทั่วไปแบบไม่ยั้งเด็ดขาด นักฆ่าอันดับ สาม อ้อย อันนี้ตรงตัวเลยครับ หลายคนชอบแทะอ้อย หรือดื่มน้ำอ้อยสดๆ แล้วรู้สึกสดชื่น ผมจะบอกว่าการกินอ้อยก็ไม่ต่างอะไรกับการซดน้ำเชื่อมตรงๆ น้ำอ้อยมีปริมาณน้ำตาลสูงถึง สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเกือบทั้งหมดคือน้ำตาลซูโครสที่ดูดซึมเร็วมาก สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน นี่ไม่ใช่อาหาร แต่มันคือยาพิษ นักฆ่าอันดับ สี่ มันเทศโดยเฉพาะมันเผา เจ้านี้คือนักปลอมตัวตัวฉกาจค่า จี อี พุ่งไปถึง เจ็ดสิบหก หลายคนคิดว่ามันเทศเป็นธัญพืชเพื่อสุขภาพ มีไฟเบอร์สูง ช่วยลดน้ำตาลได้มั้ง นี่เป็นความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ครับ ไฟเบอร์ในมันเทศน่ะดีจริง แต่แป้งในนั้นก็มหาศาล โดยเฉพาะเมื่อนำไป เผา หรืออบ ความร้อนสูงจะเปลี่ยนแป้งในมันเทศให้กลายเป็นมอลโตส มอลโตสจำนวนมาก ทำให้ความสามารถในการเพิ่มน้ำตาลพุ่งปรี๊ด การกินมันเผาหนึ่งหัว ระดับน้ำตาลจะพุ่งจนคุณต้องตกใจ เพราะฉะนั้นมันเทศกินได้ แต่ต้องดูวิธีปรุงและปริมาณ เดี๋ยวเราจะเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกที แต่จำไว้ว่า มันไม่ใช่ขนมกินเล่นลดน้ำตาลที่คุณจะหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้ นักฆ่าอันดับ ห้า และเป็นบอสที่โหดที่สุด โจ๊ก ข้าวต้มเละ ค่า จี อี ทะลุ แปดสิบสาม หรือสูงกว่านั้นได้สบายๆ อย่างที่บอกไป ข้าวที่ต้มเคี่ยวนานๆ แป้งจะแตกตัวสมบูรณ์ โจ๊กขาวข้นหนึ่งชาม โดยพื้นฐานแล้วก็คือ สารละลายกลูโคสดีๆ นี่เอง กินเข้าไปแทบไม่ต้องย่อย น้ำตาลจะพุ่งถึงจุดสูงสุดภายใน สิบห้า นาที ผู้สูงอายุหลายคนฟันไม่ดี ชอบกินโจ๊ก หรือเวลาป่วยคิดว่ากินโจ๊กย่อยง่าย แต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องน้ำตาล โจ๊กคือของต้องห้าม มันจะทำให้ตับอ่อนของคุณทำงานหนักสายตัวแทบขาด มันคือรูปแบบอาหารหลักที่ดุร้าย และอันตรายที่สุดครับ เห็นไหมครับ น้ำผึ้ง ลูกพลับ อ้อย มันเผา โจ๊ก นักฆ่าน้ำตาลทั้ง ห้า นี้แฝงตัวอยู่ในอาหารการกินประจำวันของเรา โดยที่คุณไม่เคยรู้ถึงอันตรายที่แท้จริงของมันมาก่อน พูดมาถึงตรงนี้ เพื่อนๆหลายคนอาจมีข้อสงสัยใหญ่หลวงคาใจอยู่ว่า เรารู้กันดีว่าคนญี่ปุ่นเป็นชนชาติที่ชอบกินข้าวสวยมากที่สุดในโลก บนโต๊ะอาหารมีทั้งซูชิ ข้าวหน้าเนื้อ สารพัดข้าว ซึ่งล้วนเป็นข้าวขาว แต่ที่น่าแปลกคือ จากผลสำรวจขององค์การอนามัยโลก ญี่ปุ่นกลับเป็นหนึ่งในประเทศพัฒนาแล้ว ที่มีอัตราผู้ป่วยเบาหวานต่ำที่สุด มันเป็นไปได้ยังไง ข้าวบ้านเขาต่างจากบ้านเราเหรอ หรือเขามีสูตรลับอะไร ใช่ครับ เขามีจริงๆภูมิปัญญาการกินของคนญี่ปุ่นน่าศึกษามาก พวกเขาไม่ได้เลิกกินข้าว แต่ใช้ชุดคอมโบ ที่ชาญฉลาดในการลดความเสี่ยงจากข้าวขาว ผมสรุปเคล็ดลับคุมน้ำตาล สี่ ข้อสำคัญของพวกเขามาให้ครับ เคล็ดลับข้อที่หนึ่ง กินข้าวเย็น ข้าวที่ไม่ร้อน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมซูชิ หรือข้าวปั้นโอนิกิริ ถึงใช้ข้าวเย็นหรือข้าวอุณหภูมิห้อง ในนั้นมีความลับที่ชื่อว่าแป้งทนการย่อย resistant starch ซ่อนอยู่ครับ เมื่อข้าวสวยหุงสุกแล้วถูกทิ้งให้เย็นลง โครงสร้างแป้งบางส่วนจะเปลี่ยนไปเป็นแป้งทนการย่อย ซึ่งลำไส้เล็กของเราจะย่อยและดูดซึมได้ยาก มันจะทำหน้าที่คล้ายไฟเบอร์ วิ่งตรงไปสู่ลำไส้ใหญ่เลย ทำให้แทบไม่ให้พลังงาน และไม่ทำให้น้ำตาลพุ่ง แต่วิธีนี้ต้องดูความเหมาะสมของแต่ละคนด้วย ถ้าใครกระเพาะอาหารอ่อนแอ กินของเย็นแล้วไม่สบายท้อง ก็อย่าฝืนนะครับ เคล็ดลับข้อที่ สอง น้ำส้มสายชูคือเพื่อนแท้ ในอาหารญี่ปุ่น ไม่ว่าจะข้าวซูชิ หรือเครื่องเคียงยำสาหร่าย มักจะมีส่วนผสมของน้ำส้มสายชู นี่ไม่ใช่แค่เพื่อรสชาติ การแพทย์สมัยใหม่ ยืนยันแล้วว่า กรดอะซิติกในน้ำส้มสายชู ช่วยเพิ่มความไวของเซลล์ร่างกายต่ออินซูลิน และช่วยชะลอการบีบตัวของกระเพาะอาหาร แปลว่าถ้าคุณเติมน้ำส้มสายชูหรือกินเครื่องเคียงรสเปรี้ยวนิดๆ อาหารจะอยู่ในกระเพาะนานขึ้น น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดช้าลง ระดับน้ำตาลหลังอาหารก็จะไม่พุ่งสูงครับ เคล็ดลับข้อที่ สาม เครื่องเคียงอลังการ ถ้าคุณไปกินชุดอาหารญี่ปุ่น จะเห็นว่าบนโต๊ะไม่ได้มีแค่ข้าวชามเดียว แต่จะมีปลาหนึ่งชิ้น ซุปมิโซะ และเครื่องเคียงถ้วยเล็กถ้วยน้อยหลากสีสัน เช่น สาหร่าย รากโกโบ หัวไชเท้าดอง ผักลวก เคอเลอะ นี่คือการกินแบบไฮไฟเบอร์อย่างแท้จริง การกินข้าวพร้อมกับผัก และสาหร่ายจำนวนมาก ใยอาหารเหล่านี้จะก่อตัวเป็นตาข่ายในลำไส้ คอยห่อหุ้มน้ำตาลจากข้าวไว้ ชะลอการดูดซึม ดังนั้นถึงเขาจะกินข้าว แต่น้ำตาลจะค่อยๆ ขึ้นอย่างนิ่มนวล ไม่เหมือนบ้านเราที่บางทีมื้อเที่ยงกินข้าวขาหมู หรือข้าวมันไก่ที่มีแต่ข้าวกับเนื้อ ผักแทบไม่มี แบบนั้นน้ำตาลคุมยากครับ เคล็ดลับข้อที่ สี่ พิธีกรรมการเคี้ยวช้า คนญี่ปุ่นโดยทั่วไปกินข้าวช้าและละเมียดละไม การเคี้ยวช้าเป็นเรื่องง่ายๆที่ผลลัพธ์มหาศาล หนึ่ง การเคี้ยวละเอียดทำให้สมองมีเวลาได้รับสัญญาณว่า อิ่มแล้ว ป้องกันการกินเกิน สอง ช่วยยืดเวลาการกินออกไป ให้เวลาตับอ่อนได้เตรียมตัวหลั่งอินซูลินมาจัดการน้ำตาลอย่างใจเย็น ไม่ใช่ปล่อยให้น้ำตาลทะลักเข้าเลือดตูมเดียว จนรับมือไม่ทัน กินข้าวเย็น ใช้น้ำส้มสายชู เครื่องเคียงเยอะ เคี้ยวช้า คนญี่ปุ่นใช้สี่เคล็ดลับนี้เปลี่ยนการกินข้าวจากความเสี่ยง ให้กลายเป็นความสุขครับ น่าเอาไปปรับใช้มากๆ นอกจากจะระวัง นักฆ่าน้ำตาล และเรียนรู้วิธี กินข้าวแบบญี่ปุ่นแล้วดรธนวัฒน์ทัน เจริญยังมีข่าวดีมาบอกครับ ในวัตถุดิบก้นครัวของเรา มี ห้า ขุนพลปราบน้ำตาล จากธรรมชาติซ่อนอยู่ คำเตือน อาหารเหล่านี้เป็นตัวช่วยเสริมในการคุมน้ำตาล ไม่สามารถทดแทนยาที่คุณหมอสั่ง หรือคำแนะนำทางการแพทย์ได้นะครับ ขุนพลที่ หนึ่ง ฟักทอง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าฟักทองหวานจะทำให้น้ำตาลขึ้น จริงๆ ตรงข้ามครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าฟักทองมีน้ำตาลชนิดพิเศษที่ไม่เปลี่ยนเป็นกลูโคสได้ง่าย แถมยังช่วยยับยั้งการดูดซึมกลูโคส อีกทั้งยังมีเพคตินและใยอาหารสูง ช่วยชะลอการย่อยอาหาร เป็นตัวช่วยคุมน้ำตาลหลังมื้ออาหารที่ดีเยี่ยม ขุนพลที่ สอง มันมือเสือ หรือมันญี่ปุ่นที่มียางเมือก โดยเฉพาะชนิดที่หั่นแล้วมียางเมือกเมือกนี่คือซูเปอร์ฮีโร่คุมน้ำตาล อาวุธเด็ดคือมิวซินมิวซิน โปรตีนที่เป็นเมือกเหนียวเหนียวนี้ เมื่อลงไปในลำไส้ จะไปเคลือบอาหารอื่นๆ โดยเฉพาะแป้ง เหมือนใส่เกราะถ่วงเวลาทำให้ดูดซึมช้าลงมาก การกินมันมือเสือเป็นประจำช่วยคุมน้ำตาลหลังอาหารได้ดีครับ ขุนพลถี่ สามมะระ อันนี้คุณเคยกันดี ความลับของมะระคือสารที่ชื่อว่าชาแลนตินชารันติน หรือที่ได้รับฉายาว่าอินซูลินพืช สรรพคุณตามชื่อเลยครับ มันทำหน้าที่คล้ายอินซูลิน ช่วยให้เซลล์ดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้ดีขึ้น และกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน เมนูมะระผัดไข่ หรือต้มจืดมะระ จึงเป็นเมนูยาชั้นดี ขุนพลที สี่ สมุนไพรสือหู กล้วยไม้ตระกูลหวาย อาจจะฟังดูเป็นยาจีนราคาแพง แต่ผลลัพธ์เรื่องลดน้ำตาลโดดเด่นมาก สาระสำคัญคือชีหู พอลีแซคคาไรด์งานวิจัยระบุว่าช่วยปรับสมดุลการเผาผลาญน้ำตาลและเพิ่มความไวของอินซูลิน พูดง่ายๆ คือช่วยให้อินซูลินทำงานเก่งขึ้น ไม่ต้องหลั่งเยอะก็คุมน้ำตาลอยู่ครับ ขุนพลที่ ห้า ขึ้นฉ่าย เซลารี่ถูกและดีมีอยู่จริง ขึ้นฉ่ายคือราชาแห่งไฟเบอร์ เส้นใยที่สูงลิ่วทำให้มันเป็นเครื่องมือราคาประหยัดในการขัดขวางการดูดซึมน้ำตาล และทำให้อิ่มนาน ลองกินขึ้นฉ่ายเพิ่มสักหน่อยในมื้ออาหาร มันจะอยู่ในกระเพาะนานขึ้น ทำให้คุณไม่หิวจุกจิบ และชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากข้าวได้ดี ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย ฟักทอง มันมือเสือ มะระสือหู ขึ้นฉ่าย โปรดต้อนรับ ห้าขุนพลนี้ขึ้นโต๊ะอาหารบ่อยๆนะครับ น้ำตาลในเลือดของคุณจะขอบคุณคุณแน่นอน มาถึงตรงนี้ ผมรู้ว่าหลายคนยังมีคำถามคาใจเรื่อง มันเทศที่เราจัดให้เป็นนักฆ่าน้ำตาลในตอนแรก แต่ทำไมบางที่บอกว่าดี ตกลงมันคือนางฟ้าหรือซาตานด็อกเตอร์ ธนวัฒน์ เจริญ ขอฟันธงให้จบตรงนี้เลยครับ มันเทศจะเป็นอะไร ขึ้นอยู่กับสองอย่าง คือวิธีปรุงและปริมาณ วิธีปรุงมันเทศหัวเดียวกัน ถ้าเอาไป หนึ่ง หรือต้มกับเอาไป เผาผลลัพธ์ต่างกันราวฟ้าเหว มันหนึ่งจะยังรักษาโครงสร้างแป้งและไฟเบอร์ไว้ได้ดี ค่า จี อี อยู่ระดับกลางๆประมาณ หกสิบ กว่าๆ แต่ถ้าโยนเข้าเตาอบหรือเตาเผา ความร้อนสูงจะเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลมอลโตส นั่นคือเหตุผลที่มันเผาหวานอร่อย ค่า จี อี จะพุ่งทะลุ แปดสิบ เทียบเท่ากินข้าวขาวเลย ดังนั้นถ้าจะกินให้เลือกต้มหรือนึ่งครับ ปริมาณสำคัญมาก คุณต้องท่องไว้ในใจว่า มันเทศคือข้าว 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 ท่องสามจบครับ มันไม่ใช่ผักไม่ใช่กับข้าว และไม่ใช่ขนมกินเล่น แป้งมันเยอะมาก ถ้ามื้อนี้คุณกินมันหนึ่ง หนึ่ง หัวขนาดกลาง คุณต้องลดข้าวสวยลงครึ่งหนึ่ง หรือไม่กินข้าวเลยในมื้อนั้น นี่คือการกินทดแทน ไม่ใช่กินเพิ่ม ถ้ากินข้าวหมดจานแล้วตบด้วยมันเผาเป็นของหวาน เทวดาก็ช่วยค่าน้ำตาลคุณไม่ได้ครับ ส่วนงานวิจัยที่บอกว่ามันเทศลดน้ำตาล มักจะสกัดสารเฉพาะจากเปลือกหรือใบมาทดลองในห้องแลบ คนละเรื่องกับการที่คุณกินมันเผาทั้งหัวนะครับ อย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างบางส่วนจนเสียสุขภาพ เอาล่ะครับ วันนี้เราได้ไขปริศนาเรื่องการคุมน้ำตาลไปหลายเรื่องแล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ การต่อสู้กับน้ำตาลในเลือดสูง ไม่ใช่การทรมานตัวเองแบบนักโทษ คุณไม่ต้องอดอยาก ไม่ต้องตัดสิ่งที่ชอบทิ้งหมด มันคือเกมของผู้มีปัญญา สิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่การตัดขาด แต่คือ ความสมดุล ไม่ใช่ ความกลัว แต่คือ ความรู้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ ทิ้งวิธีอดอาหารทำร้ายร่างกายไปซะ เรียนรู้ที่จะเลือกอาหารอย่างฉลาด จับคู่อาหารบนจานให้เป็น ปรับเปลี่ยนวิธีปรุงอาหาร การเปลี่ยนแปลงทำได้ง่ายมากครับ แค่ลองเติมข้าวกล้องลงไปในหม้อหุงข้าวสักกำมือ เปลี่ยนน้ำหวานในมือเป็นชาเขียวร้อนๆ หรือน้ำมะระต้มจางๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ทุกอย่าง คือการออมเงินก้อนโตให้กับสุขภาพในอนาคตของคุณเอง ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่รับชมช่อง เคล็ดลับอายุยืน กินอิ่ม นอนหลับ สุขภาพแข็งแรง บอกลาความกังวลเรื่องระดับน้ำตาล แล้วโอบกอดชีวิตใหม่ที่สดใสและมีความหวัง ขอให้ทุกคนอายุยืนยาว สุขภาพดี มีความสุขครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ